ภูผาเรามีแอปเปิ้ลมาฝากกินไหม
กินซี่กินซี่ วางไว้ตรงนี้ก่อนเลยเราขอทำการบ้านก่อนนะ
โอเค
ยาดายาดาแอปเปิ้ลมันเปลี่ยนสีอ่ะ
จริงด้วยมันเปลี่ยนสี เอ๊ะ เกิดจากอะไรนะ
เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราปอกแอปเปิลออกมาแล้วทำไมแอปเปิลถึงเปลี่ยนสี สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคีรีสนศรีสำชื่อเล่นชื่อน้องภูผา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาดา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
หนูสงสัยอะไรเกี่ยวกับแอปเปิลนะคะ
ทำไมทำไมเวลาปอก ปอกแอปเปิ้ลแล้วเนี้ยมันถึงเปลี่ยนสี
แล้วผลไม้อย่างอื่นมันเปลี่ยนสีไหมอ่ะ
แล้วหนูคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคะแอปเปิลเปลี่ยนสี
ผมคิดว่าอากาศมันเข้าไปครับ
ผลไม้อย่างอื่นก็คงจะเปลี่ยนสีสินะ ภูผา งั้นเราเอาผลไม้อย่างอื่นมาปอกเปลือก แล้วก็เอาวางไว้แบบแอปเปิ้ลไหม
ได้เลย
ผลไม้ที่เราจะเอามาทดลองสามอย่างได้แก่
ส้มครับ แอปเปิ้ลครับ กล้วยครับ มาลองกันเลย
มาลองกันเลย เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะ
โอเค